สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไป ไปเปลี่ยนโลงให้ศพพระผู้ใหญ่นะครับ คือทาง ทางชาวบ้านกันเขาลงประชามติว่า จะเก็บศพ
ไปลง
ไว้นะฮะไม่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 เผานะครับทีแรกก็คิดว่าน่าจะเผาก็เลยใส่โลงเย็นไว้ ตอนนี้ก็ ทำการ ตั้งสวดพระอภิธรรมไป สามสี่ คืนแล้วครับ ก็เลยเปลี่ยนใจว่าจะเป็น ไม่เผา เราก็เลย จะเข้าไปดูก่อนนะครับว่าจะทำดำเนินการยังไงนะฮะ แต่ตอนนี้ได้เตรียมโลงกระจกมาแล้วครับ จะเข้าไป เป็นบ้านนอกนะครับ ผู้ช่วยว่าไงวันนี้มีความ คิดเห็นเป็นไงกระตือรือร้นกลัวหรือไม่กลัว
ครั้งแรกครับ ได้มา ครั้งแรกจะได้มา อ๋อไม่กลับกล้องมา กลับไม่เป็น
ดับอ่ะ
ไม่ดับไม่ดับแต่มันกลับกลับกล้องไง
วันนี้ก็จะเอาเอา เอาร่างของท่านออกมาจากโรงเย็นแล้วเราก็จะไปทำการฉีด ฟอร์มาลีนนะ เพื่อรักษาสภาพศพไม่ให้เน่าเปื่อยนะ แล้วก็จะมาใส่ โลงกระจก เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราติดตามอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับ
ไปครับ